ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาว Raycity ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่นะครับ เจอผมเช่นเดิม TING NHONG นะครับ TING NHONG นะครับ ตอนนี้ผมก็เวล40แล้วเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาเปิดลูกเต๋านะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน มันเป็นวิธีหาเงินแล้วกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อคลิปว่าวิธีหาเงินจากลูกเต๋า25 นาทีนะครับ ลูกเต๋า25 นาทีนะครับ จะได้ทุก 25 นาทีนะครับ ระบบจะ เด้งลูกเต๋าขึ้นมาให้เรากดรับนะครับ เพื่อมาเปิดจะได้กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่นะครับ กล่องใหญ่ก็จะ drop พวกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเข็มนะครับ ไม่ว่าจะ เหล็กคุณภาพสูง ไม่ว่าจะน็อต10 อันนะครับ ของ rare 10 อันนะครับ วันนี้ผมจะมาคำนวณให้ดูนะว่า ไอเวล39ถึงเวล40อ่ะผม วิ่งไปกี่ชั่วโมงนะครับ ถึงจะได้104ลูกเนี่ย104เนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ที่ผมวิ่งเวลแล้วเวล40มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ลูกที่1เนี่ยครับถึงลูกที่90เนี่ยโอเคนั่นน่ะยังไม่อัพมันจะมาอัพลูกที่92นะครับ แล้วหลังจากนั้นคือการที่ผมไปช่วยเขาฟาร์มช่วยขับนะครับ ก็ชั่วโมงเวลาทั้งหมดเนี่ยถ้าคิดรวมๆกัน104ลูกเนี่ย เราจะเอา25 นาทีตั้ง พอเอา25 นาทีตั้งเสร็จปุ๊บ เราคูณด้วย104นะครับ ก็จะได้2,600 2,600ถ้าเราจะคิดเป็นนาทีเราต้องเอาไปหาร60ก็คือ60วิเท่ากับ1นาทีนะครับ เราจะได้ 43.33333 นะครับ ถ้าตีเป็นก็42ชั่วโมงนะครับ ตีเป็นชั่วโมงจริงๆครับ42ชั่วโมงก็เท่ากับว่า เราวิ่งเวลหรือเราวิ่งลูกเต๋าเนี่ยให้ได้104ลูกอ่ะ ภายใน2วันนะครับ เกือบ2วันนะครับ โอเค เราไม่รีรออะไรครับ เราจะมาเปิดกันเลยครับผมก็เตรียมอันนี้มาให้แล้วครับ แม่พิมพ์เหล็กนะครับ แม่พิมพ์เหล็กเพื่ออะไรครับ เพื่อไว้ใส่น็อตครับ <laughs> เรามาลุ้นกันกล่องก่อนนะครับ ผมจะทำการเปิดรวดเร็วคือเอาไว้อย่างนี้นะครับ เอาช่องไอเทมไว้อย่างนี้ แล้วก็กดสุ่มนะครับ มีใครจะพนันไหมครับ <laughs> นะครับ เราจะมาดูกันว่า104กล่องเนี่ย มันจะได้กล่องเล็กกล่องใหญ่สักกี่กล่องนะครับ ไปครับกล่องใหญ่ครับจังหวะนี้ ทนครับ เงียบใกล้ปีใหม่เลยนะครับ ช่วงนี้ก็เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันก็ลอง คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ แล้วถ้า ใคร อยากเปิดลูกเต๋าแบบผมก็ พยายามเก็บนะครับเก็บแล้วเปิดนะครับ หรือไม่ก็ขายในตลาดก็ได้ครับขายในตลาดเพื่อให้พ่อค้าที่เขาเป็น เจ้าของบ่อนนะครับพูดง่ายๆเจ้าของบ่อนคาสิโนอย่างเงี้ย ที่เขารับเปิดลูกเต๋าอย่างเงี้ยครับที่ให้เปิดลูกเต๋าแล้ว เราเข้าไปแทงนะครับว่าเนี่ยเอาอีกได้เท่าไหร่แล้วคนต่อไปเราจะทอยได้เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับจะชนะหรือแพ้ก็เดิมพันที่อย่างน้อย500,000นะครับอย่างน้อย500,000เรา 500K นั่นเองครับ นะคลิปนี้ก็ยาวๆไปนะยาวๆไปเลย ก็ ปีใหม่นี้เขามีคูณนะครับมีคูณเซิร์ฟนะครับ ตั้งแต่วันที่30ถึงวันที่2นะครับ คูณ224ชั่วโมงนะเพื่อนๆก็มาเวลก็ได้นะน่าจะเวล40เป็นทั้งเซิร์ฟแล้วมั้งครับช่วงนี้ รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ ก็ขอให้เพื่อนได้ตำนานเร็วๆนะครับผมก็รอทำตำนานอยู่นะครับ รอเก็บไข่อยู่ครับ ตอนนี้ทีมงานยังไม่มาเลยนะ ถ้าใครสนใจที่จะเข้าขับผมนะก็ ขับผมเข่งเรื่องอายุนะครับอายุนะครับ ไม่เอารวยครับไม่เอาเวลสูงนะครับ อายุเท่านั้นครับ ครับผมชื่อ Dark Shadow นะครับ Dark Shadow นะครับ นี่ครับ ขับ Dark Shadow นะครับ ผมไปลองขับอยู่นะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้ตอนนี้บัฟขับ อยู่ 1% นะครับเดี๋ยวรอปั๊มขับกันอีกรอบนึงครับ ถามว่าทำไมขับเพิ่งเวล3ทั้งที่เซิร์ฟเปิดมาตั้งนานแล้ว คือผมแยกตัวออกมาจากขับเก่าครับเพราะว่าขับเก่า หัวหน้าขับเขาไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนที่เล่นคนที่ฟาร์มจริงๆก็มีอยู่กันแค่นี้นะครับเห็นไหมครับครับผมมี40อยู่2คนละ นะก็ เร็วเร็วพอสมควรนะครับแล้วก็จะเร็วมากกว่านี้นะครับถ้า ผมเนี่ย42คนเนี่ยลงไปช่วยแต่ละคนนะครับแบ่งกลุ่มกันแล้วลงไปช่วยกันก็จะเร็วมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมต่อไปเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อ แจ้งเตือนเวลามีคลิปลงนะครับ มันเยอะจังวะเพื่อนๆเกินไปบางทีอ่ะ กลัวเพื่อนแบบ รอนานว่ะ งั้น speed ไปแล้วกันนะครับ แบบนั้นดีกว่า แล้วเราจะไปเปิดกันอีกทีคือกล่องเล็กกล่องใหญ่ หมุน speed ข้ามลูกเต๋าไปแล้วครับ ครับไป
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Hat is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I been in the valley, you.
โอเคครับเพื่อนๆ เราก็ทำการเปิดเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะมาดูกันนะว่า เราคุ้มหรือเปล่า ไม่มีการเสียกำไรนะครับ ไม่มีการได้ทุนคืนนะครับ อันนี้มีแต่กำไรเน้นๆนะครับ ว่าเราเปิด104กล่องเนี่ย เราจะได้กี่บาทนะครับ ตัก 16M นะครับ ตีเป็นศูนย์หมดเลยนะ 16M ถ้วนนะครับ เราจะมาเปิดกันนะครับ กล่องใหญ่ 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 ใหญ่ไป ใหญ่ไป เล็กมา โอเค โอเคนะครับ เล็กทั้งหมด 33 กล่อง ส่วนใหญ่ทั้งหมด เอ้ย ไม่ใช่ดิ 43 กล่องนะครับ 53 กล่อง โอเค 53 กล่อง ส่วนกล่องใหญ่ก็ทั้งหมด 1 2 3 4 41 กล่องนะครับ ดังนั้นมันทำให้เรารู้ว่าเราแพ้ ประมาณ 50-50 นะครับ 50-50 นะเพื่อนๆ ว่าป่ะ ประมาณ 50-50 เราจะมาเริ่มเปิดกันเลยนะครับ คุ้มไหม 16M นะครับ จาก 16M นะครับ บวกรอเลยเพื่อนๆ นะครับ นี่ ผมขยายตรงนี้ให้แล้วกัน ป๊าบ ลุยครับ รัวๆครับ 35,000 ครับ ไป ยาวๆครับ ปัดศูนย์เลยครับ ปัดเป็นศูนย์ทั่วเลยนะครับ จาก 16M นะครับ จะได้สักกี่ M ในการเปิดกล่องเล็กของลูกเต๋าขาวนะครับ 500,000 จะแตกหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะ เพื่อนๆก็ระวังตัวด้วยนะครับ ระวังจะไม่สบายนะครับผม ไป 2,500 นะครับ มาใกล้แล้วครับ โอ้โห 500 ไปต่อครับ โหยาวยาวยาวครับ คลิปนี้ยาวๆแน่นอนครับ นะเราได้โอ้100,000แตกครับเราจะได้รู้กันนะว่าเราเปิดลูกเต๋ากันเนี่ย คุ้มหรือเจ๊งนะครับถ้าคนแบบคนซื้อมาลงทุนนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ดูนะครับราคาทั้งหมดนะครับ ไล่กันเลยครับไล่บวกไล่คูณกันเลยครับ ให้รู้กันไปเลยว่ามันคุ้มหรือเจ๊งนะครับ คงไม่เกลือครับเปิดลูกเต๋านะครับสำหรับคนที่ วิ่งเวลนะครับ ก็จะได้ลูกเต๋าอยู่แล้วนะครับไม่เกลือแน่นอนนะมีแต่ได้กับได้ครับ นะครับผมได้มา400,000แล้วครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับแค่กล่องเล็กนะครับเนี่ยได้มา400,000แล้วนะครับ ดูแล้วกันครับ500,000เข้าไปแล้วครับกล่องเล็ก600,000เข้าไปแล้วครับ นะครับก็ หาเงินง่ายๆนะครับง่ายๆ คุ้มเลยครับอันนี้คือคุ้มเลยครับเปิดเยอะๆคือคุ้มมากๆครับ มีมาโควะ <laughs> ขี้เกียจกดวะเพื่อนๆ โอเคนะครับ10กล่องสุดท้ายนะครับจะได้กี่บาทสำหรับโอ้ย500,000แตกเพื่อนๆ 500,000แตกแล้วโอ้ย นะครับก็ มากสุดคือ500,000นะครับกล่องเล็กนะครับไม่ต้องลุ้นให้ถึง 1M นะครับคือมากสุดมันคือ500,000เนี่ยครับแต่ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับกล่องเล็กที่ได้500,000นะเพื่อนๆ30,000นะครับ กล่องเล็กทั้งหมดผมได้ไป 1M 1.2M นะครับกล่องเล็กนะแค่กล่องเล็กนะครับกี่กล่องนะ1 2 3 4 5 53กล่องนะครับ ต่อไป กล่องใหญ่41กล่อง เอ้ย51กล่องนะครับ51กล่องเราจะได้ กี่เท่าไหร่นะครับ กี่บาทนะครับแล้วเรามาคูณกันอีกนะครับจำตัวเลขไว้นะครับ เพราะว่ามันเปิดแล้วมันไม่ได้เงินอยู่แล้วนะครับ ป้าบเหล็กนะครับเหล็กคุณภาพดีนะครับคุณภาพสูง <laughs> ไปลุยครับ ปาก เพชรน้ำเงินครับจังหวะนี้เพชรหนึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะ เพื่อความไวนะครับ ผมก็ จะมาหาเขาด้วยนะครับ ไพลินนะครับกล่องสุดท้ายได้ไพลินนะครับ ก็วิธีการสร้าง เหล็กคุณภาพสูงนะครับ ก็เราก็ เอาน็อตมากับแม่พิมพ์เหล็กครับใส่แม่พิมพ์เหล็กไปก่อน double click เข้าไปก่อนครับแล้วก็ double click เหล็กรีไซเคิลไปเห็นไหมครับจะได้เหล็กคุณภาพสูง1อันนะครับ แล้วก็เปิดรอต่อเลยครับ แล้วก็ใส่ครับทำอย่างนี้วนๆไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆได้ไม่เสียเวลานะครับ ได้มรกตมานะครับ เดี๋ยวคุณภาพผมอีกแล้ว ได้ไพลินอีกแล้วครับไพลินรวมกันนะ ได้ไพลินอีกแล้วครับไพลิน3แล้วนะครับโหแต่เมื่อก่อนนี้ได้โอ้ได้เพชรอีกแล้วครับเพชร2นะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่เน้นมือไวนะครับไม่เน้นมือไวนะครับแค่แบบ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กดผิด แล้วเราจะมาคิดราคาอีกทีนะครับ แบบรวดเร็วนะครับรวดเร็วทันใจเอ้ยคริส บุคลาครัม โอ้ยไม่มีช่องว่างนะครับก็ ดูช่องว่างเลยครับ เคลียร์ออกให้หมดเลยนะเคลียร์น็อตออกให้หมดเลยนะ น็อตเยอะมากเลยครับ เราก็ฟาร์มอย่างนี้ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับมันก็ได้หลายทางนะครับการฟาร์ม ก็เดี๋ยวผมจะ ลงวิธีการฟาร์มแต่ละคนให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมได้รู้จักคนเยอะเลยครับตอนเวลนะครับแล้วเขาก็ให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆกับเรานะครับเราก็เอามาใช้นะครับกับเพื่อนๆได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปบอกให้แล้วกัน น็อตอีกแล้วเย็ดเค เอาครับเพื่อนๆน็อตตลอดเลยเว้ย ไม่เอาไม่อยากกินเกลือ ขอเข็มหน่อยเฮ้อะ เพชร3แล้วครับจังหวะนี้ ได้คุณภาพสูงอีกแล้วครับ โอ้โหบอยทับทิมอีกแล้วจ้าวันนี้ มรกตก็มา เอาสิครับเอาสิครับบุคลาคำก็มามารัวๆครับจังหวะนี้ น็อตมาแล้วครับน็อต10 อันนะครับ ทับทิม โหมัวแต่ไปจัดของอยู่นะครับ โอเคเราเปิดรัวๆแล้วครับเหลืออีกไม่กี่กล่องค่อยจัดทีเดียวนะครับ น็อตมารัวๆครับจังหวะนี้โอ้โห น็อต เพียบเลยครับ ไม่ต้องทิ้งนะเพื่อนๆนะครับถ้าได้น็อต10 อันแบบนี้นะครับไม่ว่าจะจากกล่อง E ไม่ว่าจะจากลูกเต๋านะครับไม่ว่าจะดักจากไหนนะครับไม่ต้องทิ้งนะครับ เราไปซื้อเนี่ยแม่พิมพ์เหล็กนะครับแล้วก็มายัดเป็นเหล็กคุณภาพสูงนะครับ แล้วผมจะให้ดูนะครับว่าเหล็กคุณภาพสูง10 อันอ่ะจะได้เท่าไหร่แล้วก็เอาไป ทำเป็น ที่ตีบวกได้อีกเท่าไหร่นะครับ เราจะมาดูกันว่ามันได้สักกี่บาทนะเพื่อนๆนะครับเราก็เปิดตลาดขึ้นมาครับแล้วก็มาดูในตลาดนะเพื่อนๆ นะแล้วก็มาดูในตลาดเนี่ย ไปที่ Engine เนี่ย Exchange เนี่ยครับเห็นไหมครับแม่พิมพ์เหล็กเนี่ยเราลงทุนไปอันละ 7,000 นะครับอันนี้ตอนนี้ขึ้นแล้ว นะอันละ 7,000 นะครับ ส่วนเหล็กคุณภาพสูง1อันเนี่ยถ้าเราได้ น็อตมาเราก็มาทำนะครับได้ 12,000 นะครับเห็นไหม 7,000 12,000 หัก300ก็ได้อยู่นะครับได้กำไรอยู่นะเล็กๆน้อยๆก็คือกำไรนะครับ ส่วน ชิปนะครับชิปเราก็วิ่งเจ้าวูอยู่แล้วเราก็เก็บไว้นะครับชิป นะครับไม่มีอะไรเสียเลยครับเห็นไหมเมียกล้ากับได้เลยครับ แล้วก็ต่อไปตีบวกนะครับเราทำตีบวกต่อตีบวกก็ตกกล่องละ130,000นะครับตอนนี้130,000นะครับตีบวกทำไงครับนี่เลยครับ เรามากดบวกเลยครับสร้างที่ตีบวกเห็นไหมครับ อัปเดต toolbox นะครับอัปเกรดเห็นไหมครับชิป เหล็กคุณภาพสูง10อันเท่ากับที่ตีบวก1อันเรามีเหล็กคุณภาพสูง1 2 3 4 5 6 6ชุดนะครับได้6ที่ตีบวกนะครับ แล้วเอาชิปเข้าไปก่อน นะเขาบอกว่าต้องการเหล็กคุณภาพสูง10ชิ้นแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดสร้าง พอสร้างเสร็จปุ๊บแล้วก็กดได้รับนะครับก็ได้มาแล้วเห็นไหมครับ1อันนะครับ เราทั้งหมด10เราทั้งหมด6อันนะครับ6อัน เราจะคำนวณราคาแบบไม่รวมของเก่านะไม่รวมของเก่า ที่ไหนเลยว่า104ลูกเต๋าเนี่ยเราได้กี่บาทนะครับ เดี๋ยวผมลงราคาให้เลยนะครับลงราคารอเลย ลงราคาให้เพื่อนๆรู้เลยว่าผมขายเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ เกือบ10อันนะครับก็เท่ากับว่า เราได้6อันใช่ไหม ปึ๊บเรียกมา6อันนะครับ นี่6อันนะครับ ที่เราต้องขายนะครับคือพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับคือตรงนี้เท่านั้นนะครับ โอเคเราหมดธุระกับ เองละ โอเค มาเรามาขายกันเถอะครับเพื่อนๆ อันนี้เอาขึ้นไปให้หมดนะครับ โอเค เราขายที่ตีบวกกันเลย แยกออกมาครับ คือการกดชิปนะครับ กดลากออกมานะครับ กดชิปค้างนะครับ กดลากออกมา แล้วก็ปล่อยคลิกนะครับ มันจะขึ้นจำนวนไอเทมที่เราต้องแยกนะครับ แล้วก็ลบออกครับ แล้วเราก็ใส่1นะครับ เราแยก1แล้วก็ใส่1นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตึ๊บตึ๊บโอเค6อัน ทับทิม ไอ้ไพลิน3อัน ไพลิน3อัน เพชรอีก3อัน3กล่องนะครับ แต่ส่วนพวกนี้นะครับ เราไม่มีช่องพอนะครับ อ่ะ ทุนบล็อกนะครับ รีใหม่กันนะครับ ทุนบล็อก 120,000นะครับ ผมขาย 130,000เลยครับ 130,000นะครับ แสนสาหัสเลยครับ 130,000นะครับ โอเค ค่าฝาก 1,300นะครับ ไป ลงไปครับ ตอนนี้ถ้าขาย 140,000ก็ออกนะครับ เพราะว่าคนเขาตีบวกกันเยอะครับ รวยจากตีบวกกันนะครับ โอเค 6 อัน 130,000นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบวกราคาอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆ อันนี้อันละ 12,000นะครับ 12,000 เราแยกครับ มีอะไรแยกให้หมดครับ 12,000 เท่านั้นนะครับ 12,000 ครับ
อืม
12,000 เท่านั้น โอเค ต่อไป ไพลินนะครับ ไพลิน กล่องไพลินนะครับ 1 กล่องอยู่ 47,000นะครับ 47,000 ถ้วนแล้วกันนะครับ ผมกดราคาต้องขอโทษด้วยนะครับ 476 แล้วกันครับ 4760 นะครับ ก็ได้ไม่น่าเกลียดครับ 4760 ไป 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 ต่อไปเพชรนะครับ เพชร เพชร เพชรนะครับ กล่องเพชร 21,000นะครับ 21,000 21นะครับ210โอเคอย่าลืม0นะครับ20,000นะครับ ผมไม่เก็บนะครับผมมี quest อยู่แต่ผมไม่เก็บแล้วผมจะขายเพื่อนๆดูไปเลยครับ ว่าผมได้เท่าไหร่นะครับ ต่อไปทับทิมนะครับทับทิม โอเคทับทิมกล่องละ 16,998 นะครับ 16,000นะครับ900แล้วกันนะครับ แล้วก็เวลาเราขายเราก็คิดราคาไปด้วยนะครับเราคิดราคานะครับ ออกอยู่แล้วนะครับมันไม่มีไม่ออกนะครับต่อไปมรกตสองกล่องนะมรกต2กล่อง มอละใช่ไหมครับ มอละโอเค 5,000นะครับขายไป 5,000 เนี่ยครับ ต่อไป บุปลาคำโอ้โห 16,200นะครับ 16,200ของที่เราเปิดมา100กว่าชิ้นครับ104ชิ้นนี่ เราขายหมดแล้วนะครับ แล้วก็ มาดูที่เครื่องเลขนะครับ เราได้มา M1 นะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราค่อยบวกว่าเราได้ M2 ครับเราบวกก่อนครับ 130,000นะครับ130,000คูณ6นะครับ 780,000โอเคต่อไปบวกอีก บุพลาคำนะครับ เอ้ยทับทิมนะครับ 16,000นะครับ900นะครับ 16,900นะครับคูณ ได้กี่อัน3นะครับ บวกอีกครับ ตอนนี้ 830,000นะครับ บุพลาคำอีก2ครับ 16,200นะครับถูกไหมครับ 16,200คูณ2นะครับ บวกไป มรกตอีก 5,000นะครับ2อันก็ 10,000นะครับคิดรวมกันไปเลยนะครับบวกอีกนะครับเพชร3กล่องนะครับกล่องละ 21,000นะครับ 21,000ก็คูณ3ไปครับ นะครับตอนนี้ก็ 930,000นะครับ บวกไพลินอีก3กล่องครับกล่องละ47,000 47,600นะครับ600โอเคคูณ3นะครับ ตอนนี้ขึ้น 1M แล้วนะครับไปหน้าที่3ครับไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับ เฮ้ยไอ้นั่นล่ะ นั่นอยู่ไหนวะอ้าวออกแล้ว ไอ้นั้นอีก4อัน 12,000ครับบวก 10,200 คูณ4นะครับ บวกอะไรครับบวกเหล็กคุณภาพสูงนะออกแล้วครับเห็นไหมครับ เราได้ทั้งหมดเราบวกยอดเดิมก่อนนะยอดที่เราได้ M นะครับก็คือ 1,200,000นะครับ 1,200,000เราได้ทั้งหมด 2,320,609 2,326,900นะครับถ้วนนะครับ เราได้พอดีเลยนะครับ เราได้แบบ ไม่ต้องเสิร์ฟเลยครับ ได้เงินมา เยอะๆเลยนะครับ เราได้ 2M เลยนะครับ 104 กล่องได้ 2M 3 กว่านะครับ ก็คลิปนี้ถ้าเพื่อนเพื่อนอยาก มีเงินนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเก็บนะครับ เก็บรู้จักใช้รู้จักเก็บนะครับ สำหรับผมวันนี้เราเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับผมในวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย